เวลาไม่เช้านี้ฉันก็ได้บอกคณะออกไป ก็คือเรื่องการแต่งตัว พ่อแม่พูดแล้ว
รองประธาน
ถ้าแต่งตัวยัง
<laughs>
ไม่ให้ลูกหลานเห็น ก็เราจะลูกหลานต่อไปจะพึ่งใคร เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยใส่ชุดมอญมาถ่ายรูปกับโกโสมฉันเนี่ยฉันทำถวายพ่อหลวงแล้วเราเป็นแค่ข้าขี้ข้านั่นนะธุลีกว่าบาทเนี่ยแต่งตัวอย่างนั้นอะมาถ่ายรูป สถานที่มันเสื่อมเพราะเราทำกันเอง ฉันก็เลยบอกว่าเมื่อเช้านี่คุณยายค่ะคุณยายจะอยู่ต่างประเทศหรืออะไรฉันไม่สนฉันรู้ว่าคุณยายเป็นคนไทย ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณรักประเทศไหม ฉะนั้นการแต่งตัวให้คิดถึงพระองค์ท่านด้วย อย่าให้โลกเขาประณามเวลาท่านไปที่ประเทศอื่นว่านี่ประเทศไทยความเป็นไทย คือเอกลักษณ์ของคนไทย ที่นี่อีกคนหนึ่งที่ฉันจะพูดเลย ฉันจะไม่ขึ้นกับใคร ฉันจะเอาอย่างนี้แหละ ฉันรักพระองค์ท่านฉะนั้นฉันจะทำทุกประการ
คุณพระพเงินพเงินหนา
วิดีโอนะคะ
แล้ววันนั้นฉันก็มาจากลูกหลานจะมาฉันลูกหลานฉันอยู่เยอะไป